ตกลงเป็นนางฟ้าหรือว่าเป็นนางมารนะ มีเขาแล้วก็มี
น่าจะ
พี่ไม่ได้ดูคลิปเนี้ย
เราอยู่ที่นี่มาได้ส
อุ้ยเขาดูอะไรกันั
กพักหนึ่งละ เป็นแมปที่สวยดีนะ
ใช่ใช่ ดูจากแมปเฉยๆเนี่ยมีสวยยิ่งกว่านี้อีกนะ อันนี้ว่าสวยแล้ว
ไม่เป็นไร เก็บเวอร์นี้ไว้ก่อนนะ
ได้
เราก็แค่ add fave ไว้ก่อน เราก็จะมารู้จัก ที่อื่นที่อะไรจากเพื่อนจากคนอื่นนั่นแหละ ง่ายดีนะ
อ๋อ
บางทีก็
อุ้ยเฮลไดเฟอร์
หาเองบ้าง บางทีก็รู้จักเพื่อนบ้างอะไรอย่างงี้
อ๋อ
อย่างน้อยก็รู้ว่าเพื่อนจะไปที่ไหน มันเหมาะดีที่เราจะแบบว่า save เอาไว้แล้วก็ไว้ค่อยเปิด รอเพื่อนอะไรแบบนี้ เพราะว่าเพื่อนเคยมา map ก็ จะรู้สึกดีหน่อย ถ้าจะมา เราอยู่นี่มาสักประมาณ 40 นาทีละ เดี๋ยวจะโดดไปที่อื่นมั่งนะ
นานอยู่นะ
อุ๊ย ชุดสวยจัง ก็ทั้งคู่นั่นแหละนะ ก็ทั้งคู่นั่นแหละ คนหนึ่ง ก็สีสวย คนหนึ่งก็เท่
และอันเนี้ยเป็นไง เราอะเป็นไง
เลือกได้น่ารักมากนะ
อุ้ย
ก็น่าจะน่ารักที่สุดในนี้นะ ใน4คนนี้แหละ <chuckles>
โอ้โห
ส่วนเราก็ พื้นๆดี สบายดีนะ ทั้งสองคนนั้นน่ารักดี โอเค เราอยู่ที่นี่มาประมาณสัก 40 นาทีได้แล้ว ดีใจนะที่ได้เจอนะ ทั้งคุณม่อนแล้วก็เลมอนแล้วก็คุณมี่ด้วยนะ ว่างๆเจอเราก็ทักนะ หรือไม่ก็ เราก็จะแวะมาหาก็อย่าตกใจนะบางที วันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่เข้ามาดูเห็นว่าสบายดีก็ดีแล้ว <chuckles> เดี๋ยวจะโดดไปหาเพื่อนคนอื่นดูบ้างนะ รบกวนสักประมาณนึงพอเหมาะพอดี เนาะ
ใช่
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวแวะมาหาใหม่ ไม่ต้องห่วง Miss you guys เนาะ
โอ้แป๊บเดียวเนี่ย แป๊บเดียวผ่านไป40 นาทีแล้ว
จริง ว่าเรานั่งเรือออกไปจากที่นี่กันเถอะ
ใช่เราต้อง roleplay สักหน่อยต้องนั่งเรือ
ใช่
ไม่ใช่จู่ๆหาย
โลพีนิดนึง
ใช่ นี่แล้วก็มาตรงนี้ อ่ะแล้วสองคนนั้นก็เราก็ทิ้งเขาให้เขาติดอยู่ในเกาะ
ใช่
ไม่มีเรือกลับแล้วนี่
เราก็ทิ้งเขาติดเกาะไว้นั่นแหละ
ขโมยเรือ เหมือนเราขโมยเรือสองคนนั้นนะ <laughs> ก็ปล่อยให้เขาอยู่นี่กันตลอดกาล
เดี๋ยวลองไป
เขาจะติดอยู่นี่
ที่เหลือที่เคยแอด ซุ่มอยู่ที่อื่น ลองไปศาลาดูก็ได้ มันอาจจะวุ่นวายหน่อยแต่เราแค่ไปทักทาย
แต่นี่ก็ว่าจะไปแป๊บนึง แล้วเดี๋ยว ออกแล้ว
เราไม่กล้าอยู่นานหรอก ศาลาน่ะ อยู่นานนี่ไม่ไหวหรอก ยิ่งถ้าคนเยอะๆด้วย
บางทีมันก็จะมีพวกคนเลือนๆเข้ามาก็มี
ใหญ่มาก
คนเก่า
Yes, members.
ไปด้วย
I like
โอ้ไม่ใช่คนไทยด้วยซ้ำ
Yeah, Bijo.
step แรกเข้ามาเราก็ปิดไมค์ก่อนนะ
เรื่องทั่วไป
หมอบการ์ด
อันนี้ปิดเอาไว้อยู่แล้ว ไอ้นี่ก็ได้ถ้าเข้ามา
You know the red hair?
ก็เปิดไมค์คุยใน Discord แทน
ใช่ใช่แล้วก็เราก็ปิดในเกมนี่แหละ
ก็กูถือได้ว่าเป็นเพื่อนกันนะเนาะก็คุยได้ทั่วไป อะไรที่มันลึกเข้าไปมากกว่านั้น
เปิดไมค์คุยใน Discord มันดีตรงที่แบบอยู่ไกล
เราตอบตามมารยาทเราตอบตามมารยาทโอเคเราก็เรารู้สึกโอเคแล้วอะไร
คุยอะไรกัน
เพราะว่า เราถือที่ว่า แฟนเราเราก็มีแฟนแล้วอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยอะไรเงี้ยเออให้เกียรติเราหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเออ อะไรที่มัน
โอ้ย
โอเค
การไม่สบายนี่มันลำบาก
แต่ว่าอะไรที่มันเกินเลยแล้วเขาไม่โอเคเราก็แค่อย่าทำแค่นั้นเอง ไอ้สัตว์ก็เราก็ต้องรู้ตัวเองอ่ะเรารู้ตัวเองด้วย
แอบส่องโปรไฟล์ดูดีกว่า
ไม่ใช่ว่า
เป็นคนเกาหลีเหนือ
ไม่สน กูจะคุย
ที่ลืมภาษาบ้าน
กูก็เคยเป็นอย่างนั้นเอา
ใช่กูก็เคยเป็นกูก็เคยเป็น
แล้วน่าอะไร
ใช่แต่ว่าอันนี้ก็ต้องปรับแล้วอะไรเงี้ยมันปรับแล้ว
ถอดมาเลยเป็นคน เหนือนะครับ เข้ามาทักได้
เราก็รู้แล้วว่าเขาไม่โอเคแน่นอนแค่ เขารู้ว่าเราคุยก็
เฮ้ยล้อกันเล่นหรือเปล่า
มันก็มี หงุดหงิดนิดๆแล้วแหละแต่ว่า เราก็บอกเขาว่าเราคุยปกติเขาก็ทักมา คุยทั่วไป ถาม
ก็ Discord แล้วก็
ทั่วไป แต่ว่าไม่ได้คุยอะไรที่มันเกินเลย
ชื่อเบล คนชื่อโหลนะ
เออเพื่อความสบายใจเขาแล้วก็
แต่เราคงทักเขาไม่ได้หรอก
เนาะ
เพราะว่าเขาน่าจะคุยกันอยู่
แต่ว่าอีกฝ่ายจะเชื่อไหมก็อยู่ที่ดุลพินิจแล้วกันเนาะ อยู่ที่แต่ละคนเชื่อแต่เรารู้สึกว่าเราทำโอเคแล้ว
คนนี้นั่งอยู่ตรงมานั่งลองส่อง
โอเค เราจะทำให้ความรู้สึกเราอะแย่ลงไปด้วย
ENT 825
ก่อน save คนอื่น save ตัวเองก่อน
นั่งมั่งดิ
save ตัวเองถ้าเรารู้สึกโอเค ถ้าเรารู้สึกโอเคอะไรเงี้ยเขาก็โอเคประมาณนั้นกูถือแค่นั้นถือในหัวกูแค่นั้นแหละ
I like Kobo Jang song that
มึงจะหลับ
ไม่มีช่องว่างให้เราอันนี้เลยแต่ไม่เป็นไร
เหมือนคนหลับ
เอาจริงๆสมัยก่อนมาศาลาพักใจรู้สึกโดดเดี่ยว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้มากับส่วนใหญ่มากับเพื่อนแล้วแบบไม่สนแล้วไม่เป็นไร
กูจะทำให้มึงเป็น
ก็นะ
กูไม่สนใจกูแล้ว
ถึงจะคนเยอะแต่ก็รู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีใครสนใจเราเลยแต่เดี๋ยวนี้มากับเพื่อนแล้ว
วิธีง่ายๆก็คือลองกด emo เช็คไง อย่างเช่นคนตรงนี้ ถ้าเราลองกด emo อัดหน้าเข้าไปดู
เคยบอกว่ารักให้ยังได้ยินนะอาจจะบอกได้ยิน
เราให้เวลา 5 วินาทีในการตอบสนอง
ตามตาแต่ไม่รู้จักสักชื่อเลย
แสดงว่าไม่อยู่นะแค่นั้นจบไปต่อ
พาไปเที่ยวกัน
ใช่ อันนี้ก็น่าจะถ่ายรูปอยู่นะ
Who is this Umaru?
ไหนดูดิทำอะไรกัน
Umaru, Astolfo.
ชอบน้องหลามกับนกฮูก
แม่เป็นคนต่างชาติ
อ๋อน้องหลาม
กับนกฮูกอะนกฮูกน้ำตาลอะ
อาสโตโฟ เปิดมาเจออาสโตโฟ
Okay, I'm come back.
Welcome back.
Yeah. <laughs> So cute. I love when she love you. Oh,
<laughs> I cannot do it.
Oh, really, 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 like perfect. You did
เปโกล่าก็มา
Huh?
You did a
No. I cannot. I cannot.
Yeah.
I cannot.
Oh my god.
No.
Ah, she's come back.
She come back.
Welcome back.
Are they your friend? Are they your friend?
I just go
เอ้ย
from Avatar.
That's why.
Ah, that's why. Coco. Is it Coco? I forgot. Is it Coco? No.
Choco Sensei.
Choco.
Choco Sensei.
Ah.
Yeah, Choco Sensei.
Choco Soko.
Ah,
โกก็มา
Can I add you as a friend? Can I add you as a friend?
อ๋อ add friend ได้ไหมพี่
Can I?
Yeah, that.
vrchat มาหมด
Okay.
แล้วมาหมด
Okay.
อ่ะสไลด์ก็มา
あー、ちょっと待って。俺の左の腕がやった。
เพียบพร้อมไปด้วยนักแสดงมากหน้าหลายตา มาจากทุกเรื่อง
My left controller is dying.
ทั้งมีมทั้งตัวทำเอง
มีได้หรือ
มอนนี่นา
Looking for my avatar.
คุณมอน sneak peek มา
เนี่ยคนนี้ที่บอกว่าต้มเล้งแซ่บอะไรนั่นนะตอนนั้น
ไงมั่ง
Oh my god, but it's midnight. Like a
Oh.
Well.
Why you guys don't sleep yet?
เขาเป็น
It's already
ฝรั่ง
12 a.m.
ต่างชาติ
Oh, I think
น่าจะ
yeah, I have to go to sleep now. Yeah, because
You?
จี้นะ
Ah, okay.
ปะ
Does tomorrow have work? Ah, yeah. Okay.
But we
頑張ってくださいね。頑張れ。頑張れ。
ไปแล้ว ไปไหน
เฮ้ยแต่ว่าไปเราสงสัยพวกนั้นแป๊บนึง
はい。
กดดูโปรไฟล์แบบ
VRC server.
THEN
I already
โอเคอันนี้คนไทย
clicked the server. I already joined the server.
คนไทยที่เก่งภาษาจัด
Yeah.
You like a
Oh.
bio avail
If you see us like in the some room
No bio avail
joining.
Ah, okay. I'm gonna join, but I'm kind of shy.
ภาษาญี่ปุ่น
Yeah.
I'm a shy boy.
Oh really?
Okay.
Oh, what's your name?
ดูโปรไฟล์ไม่ได้
Ah, me?
หลายๆคน
เอาอะไรที่ชัวร์ดีกว่ามาคือผม
ตีเนียนมานั่งหน้ากระจก
ยังไม่เข้าถึง เพราะว่าผมยังรัก VRChat อยู่ผมยังมีอะไรติดค้างอยู่
ไม่ต้องไปคิดหรอกมันจะผูกมัดตัวเราเปล่า
อันนั้น
อยากได้ก็ยังดีอะ
เป็นตัวเลขเขาฟังเพลงเขาโชว์ CPU GPU อะไรด้วย
สิ่งนั้นมันหายไปรู้สึกแย่ขนาดนั้นเลย
มันมีวิธีทำอยู่แต่ไม่รู้ทำ
ฮะ
Okay.
ถ้าสิ่งนั้นมันหายไปเองรู้สึกแย่เหรอ
นี่ไงแบบอยากให้รู้ว่าฟังเพลงอยู่ไง
แย่อยู่นะ
แล้วก็กำลังฟัง
แต่ตอนนี้ก็หายไปสองละ
ต้องโชว์ด้วยเหรอ
So you guys gonna sleep now?
เหลืออย่างเดียวล้างกลัวได้อะ
Nice to meet you. Bye bye.
Bye bye.
แล้วคนมอนตุกตีอยู่ข้างหลัง
เขาเรียกว่าไปเริ่มต้นใหม่ไงพี่ จูเดย์
วิ่งมาได้ด้วย
เป็นอย่างเองอะเข้ากับคน
น่ารัก
ที่อยู่แล้ว
มีเรื่องค้างคาใน VR เหรอคิดว่าจะมีเรื่องอะไรค้างคา
อ๋อก็ทำตัวเหมือนเขาได้อะไรเงี้ย
ไม่น่าจะมีมั้ง
ถ้าจะมีก็ต้อง
ผมก็เป็น คนธรรมดานะ
มีความสัมพันธ์กับใครบางคนแบบ
เลื่อนได้
สนิทกับใครบางคนก็ถึงจะรู้สึกค้างคา
แล้วอดีตคืออะไร
มีแต่แบบคนหล่อคนสวย
อ๋อเฮ้ยคนเราอย่านึกถึงอดีตบ้างอดีตแค่ให้จดจ
โอ้เสียงเรามัน <laughs> เรารอดใต้หาง <laughs> เฮ้ยรอดมาได้ด้วยเหมือนแมวน้อยเลย
คิดถึงสาวกันใช่ไหม
แล้วเสียงเราย้อนกลับไปเหมือนเมื่อปีที่แล้ว
พี่พูดถูกไหม
ำฮะ
ตอนนี้เองกำลังคิดถึงสาวปะ
ไปคิดถึงใครแล้วน่ะโอ้ยจี้ดูดีตี
ไหนแล้วมาคานกันเป็นหมู่
โดนใจ
มันย่ออะไรกันเป็นหมู่
ย่อแล้วมันน่ารักดีนะเอาจริงๆมันดูน่ารักดีอะพอย่อแล้วดูน่ารักขึ้นแบบ300%
ชีวิตจริงนี่ถ้าย่ออย่างนี้นี่แบบหมอบคานอย่างนี้เหนื่อยเนอะ
君の虜になってしまえばきっとこの
กินข้าวต่อ
โอเค ตรงนี้เขาน่าจะ
รู้ว่ามันเกลือแต่ก็ยังจะ
คุยกันหลายๆคนเปื่อยไปดูตรงนู้นที่มีคนที่เราเคยแอดไว้ดีกว่า
คนเราชอบอะไรที่ชัวร์กว่าที่จะไม่ชัวร์นะครับ
ถ้ามีจังหวะก็อาจจะได้ทัก แต่ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็น แค่ไปดูว่าเขาสบายดีก็พอแล้ว
ไปเล่น
นี่แก้มตุยเหมือนไปทำฟันมาเลยเลยดึงข้างซ้ายเนี่ย
เอาดึง
เออ
ดึงไม่ได้
ฟันคุด
โอ้โห
กดแก้มกดแก้มเอาคืนอย่างนั้นเออ
ดึงออกเพื่อทำให้บวมดึงอีกรอบเพื่อทำให้
Enderman
ฟิสิกส์ไหนเนี่ย
ไม่มันดึงแล้วมันค้างไว้ไงต้องดึงเหมือนหนังยางอะดึงอีกรอบนึง
เอ้ยอวตารผม interact ได้นะคุณลองต่อยผมดู
ผมไม่ได้เปิดไว้ดิ interact ได้ไม่ได้คุณไม่ได้เปิดไว้ปะ
Enderman คุณไม่ได้เปิดมือไว้
คุณโกรธอ่ะ
เอานี่นะ
คุณโกรธอ่ะคุณไม่ได้เปิดมือ
อะดู
มันต้องทำให้สมจริงที่สุด เอาผมลืมไปได้ไหมผมคืนชีพไม่ได้ ตายแล้วตายเลย
ไปก็ได้เก็บไปใช้ที
ผมไม่ได้เปิดเสียงเขาอ่ะเปิดละ
ใครขโมย
นี่คุณ เฮ้ยเสียงปุ๋ย
โอ้ยตกใจ
มีทั้งตัวเล็กๆ
ใครแต่งงานครับ
เฮ้ยเพลงด้วยนะ เป็นไง ผมชอบตัวนี้มากเลยอะฟังก่อนนอน
เฮ้ยตัวจิ๋ว
มันหน้าตาเป็น
เออไม่จิ๋วจริงแหละ
เข้ามา
ฟังก่อนนอน
ไม่ มันเป็นเพลงอะฟัง
เออ
ดาร์ธเวเดอร์
ใจเราอยู่กับเพื่อนก็สนุกดีดูแบบ
แค่เปลี่ยนอวตารนิดนึงคนหันมา
ไม่โดดเดี่ยว
เพลงเสียงเพลงมันดังอะเอาเลย เอ้ยมีไอ้นี่ด้วย มีเพลงอะไรวะ ดูก่อน
เพลงหมาป่าโอ้เวบีออเมนยูทูนะ
วันนี้แปลงลาเป็นหมาป่าจ้า
มันไม่มีอ่ะมีแต่เพลง Minecraft อ่ะ
เพลง Minecraft เพลงไหนมันก็หลาย
มี Minecraft Zelda Final Fantasy ในอวตารเนี้ยแล้วก็มีมาริโอ แล้วก็เพลงคลาสสิก
เดี๋ยวนะเป็นเพลงแบบซาวแท็กใช่ไหมแบบซาวประกอบอะไรเงี้ย
ใช่เดี๋ยวฟังอันนี้ Final
มาเปิดดิอ๋อ
อันนี้เพลง The Promise ของ Final Fantasy
ใครอยู่คลิปผมจะบินไหมเนี่ยโดนลิขสิทธิ์เลย
เอานี่ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อันนี้ถ่ายอยู่เหรอ
ผู้ชมทุกท่านนะครับผม
ไปดูตรงโปรไฟล์
ตอนนี้นะครับเราก็ยังอยู่ที่ศาลาพักใจนะฮะ
เอาคุณอัดคลิปอยู่เหรอหรือว่ายังไงแต่เสียงออกเลย
นี่ถ่ายคลิปกันอยู่เหรอ
อันนี้เราลนไป
อ๋อนี่ถ่ายคลิปกันอยู่เหรอ
โอเคค่อยทีหลังก็ได้
นี่คือสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังนะ40 นาที 20 วิ
40 นาที 20 วิ ไลฟ์สดอ่ะ
นั่นแหละคือไม่ใช่ไลฟ์สดนั่นคือเวลาทั้งหมดในคลิปนี้แล้วผมต้องไปตัดอีกพรุ่งนี้ผมน่าจะตายก่อนที่จะเสร็จ
สู้ๆคุณอยากได้ลิขสิทธิ์เพิ่มไหม
ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเกียว
ใจเย็น
เพลงอะไรคุณ
อันนี้คือถ่ายคอนเทนต์ก็เสร็จแล้วเหรอ
จริงๆผมก็ตัดเสียงออกเลยนะ ผมก็เรื่อยๆจนกว่าคอนเทนต์มันจะหมดจริงๆอ่ะ
เพลงที่ผมไอเนี่ยมันเป็น music box เว้ยคุณ ทั้งหมดอะที่ผมมี
ไม่เป็นไรผมนิ้วได้ผมเป็นพวกประเภทตัดต่อ frame by frame อยู่แล้วพวกขยัน
โอเค
งั้น
พวกขยัน
ผมจะทำให้คนหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์ลำบากขึ้นเดี๋ยวผมจะเปิด soundpad แล้วร้องเพลงแล้วกันหยอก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 
เดี๋ยวผมเปิดดากาให้คุณฟัง
แล้วไปนอน
ยายอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันเหงาไม่มีใครให้แกล้ง
อะไรอ่ะ
ระเบิด
มีระเบิด
นี่คืออวตารมันยื่นมือออกมาได้เลย เจแคน
กระจก
หาย
โดนเอฟเฟกต์กระตุกอ่ะ
กระจกเนี่ยโดนกระจก
ขอโทษครับผมวางระเบิดแรงไปหน่อย
เอ๊ะเสียงเข้าไหมเนี่ย
ถือกระจกอยู่ครับ
เสียงอะไรครับ
อันนี้ก็พ่นเหมือนดูดมา
ผมลองเปิดดิ
พ่นไฟได้ทุกที่เลย
อ๋อมันจะเห็นคนเดียวอ่ะผมไม่เห็นอะไรเลย
ถูกต้อง
เขาถามว่าเสียงอะไรเข้าก็แสดงว่าไม่เข้า
คุณมอนเป็นไงบ้าง ยืนงงในดง
แน่หมันไส้
ฮะ
ตายแล้วเดี๋ยวนะ
อ๋อนี่คือต่อยอ่ะ
ไม่จับหูไง
โดนแล้วหูหาย
โอ้ย
โดนบันไดทับ
ผมก็ยังเห็นอยู่นะ เห็นยังอยู่
ไม่คือมันจะหาย หายแค่ฝั่งเนี้ยหายแค่ฝั่งเนี้ย
เฮ้ยผมเพิ่งเห็น
คุณลองมานั่งฝั่งนี้ดูดิ
ท่าตายตัวเองมันท่า
คุณจะเห็นแบบหูหาย
โอ้มันหายแป๊บหนึ่งอะแต่มันก็กลับมาหายแป๊บเดียวแบบเหมือนเฟรมกระตุก
ใช่ใช่หูหาย